จากครั้งก่อนนะครับที่ผมได้แจกเทคนิคในการทำให้ท้องฟ้าในโปรแกรม Blender นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นท้องฟ้าในตอนกลางคืนแบบง่ายๆเนาะแต่วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกเทคนิคหนึ่งนะครับที่เป็นนับว่าเป็นสิ่งที่ต่อยอดมาจากท้องฟ้าในตอนกลางคืน นั่นก็คือการทำให้ดวงดาวใน Blender นะครับโผล่ขึ้นมาแบบง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องใช้พวก shading อะไรให้มันเยอะเลย พูดง่ายๆก็คือทำเสร็จภายในไม่กี่นาทีได้นั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมได้ทำเอาไว้เนาะแน่นอนทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีพวกจุดขาวๆอยู่บนท้องฟ้า ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นผลจากการใช้ shading ไม่กี่อย่างนั่นเอง และแน่นอนว่าจริงๆแล้วนะครับมันมีเทคนิคที่ลึกกว่านี้ แต่ด้วยความที่ว่าผมอยากจะใช้วิธีง่ายๆไปก่อนนั่นเองก็คือเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนั่นเองเนาะผมก็จะเอาตัวอย่างให้ดูก่อนเลยว่ามันมีอะไรกันบ้างนั่นเองเนาะเราเข้าไปสู่ shading กันต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นง่ายๆเลย อันนี้สำหรับใครที่ดูคลิปครั้งก่อนนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับการทำให้ท้องฟ้าเนี่ยมันกลายเป็นสี ดำหรือว่าให้เป็นแบบตอนกลางคืนแบบนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีแค่ Sky Texture อย่างเดียวนั่นเอง และในวันนี้เนี่ยก็คือจะมาเพิ่มแค่ 2 อย่างนั่นเองนั่นคือตัวของ Noise Texture แล้วก็ Color Ramp นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแบบเบสิกง่ายๆกันเลยนะครับ แต่เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ หรือว่าให้ทุกคนนะครับสามารถไปพร้อมๆกันได้เนาะ ผมจะขอลบก็คือ reset 2 อย่างนี้ออกไปก่อนเลย ก็คือตัวของ Color Ramp แล้วก็ Noise Texture นั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมจะขอลบตัว Mix Shader ตรงนี้ออกไปด้วยเนาะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดิมทีแล้วนะครับ คลิปก่อนเนี่ยเราจะไม่ได้เพิ่มตัวของ Mix Shader เข้าไปนั่นเอง โอเค ทีนี้เนี่ย เราจะเชื่อมต่อให้เหมือนกับว่าตอนนี้นะครับเป็นช่วงเริ่มต้นในการทำให้ ท้องฟ้านะครับมันมีดวงดาวขึ้นมาเนาะ โอเค อย่างแรกเลยก็คือเราจะเข้าไปที่ ตัวของ Mix Shader ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายที่ผมได้ลบไปเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็จะนับว่าเป็นขั้นตอนแรกในการเพิ่มเข้ามาเนาะ ก็คือผมจะเอาอันที่จำง่ายที่สุดเข้ามาก่อนนั่นเอง ตัวของ Mix Shader เนี่ยเราจะเอาไว้ด้านล่างเนาะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ผมจะให้ตัวของ Background ของ Background ตรงนี้นะครับที่เป็นจุดเขียวๆตรงนี้เนาะเชื่อมต่อกับ Shader ด้านบนตรงนี้ แล้วทีนี้เนี่ยผมจะถอนตรงนี้ออกไปก่อน โอเค เดี๋ยวเอาออกไปก่อนแบบนี้ ทีนี้นะครับเราทำไงต่อ เราก็กดไปที่ตัวของ Shader แล้วไปเชื่อมที่ Surface ได้เลย Surface ทีนี้เนี่ย เราก็เชื่อมต่อไปอย่างนั้นแหละ อันนี้ไม่ต้องไปดูอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เราจะมาดูที่ตัวของ Color Ramp กันนั่นเองเนาะ แล้วทีนี้เนี่ย เราจะกดเข้าไปเลย COR COL เนาะ แล้วก็มาตรงนี้ได้เลย มันจะเขียนไว้เร็วนะครับว่า Color Ramp ทีนี้เนี่ยเราทำไงต่อ เราก็กดเข้าไป แล้วก็เลือก Color Color ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เอาไปทับตรงนี้นะครับเราจะเอาไว้ด้านล่างตรงนี้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น shader เสริมนั่นเองก็คือเป็น shader อันที่ 2 หรือว่าบรรทัดที่ 2 นั่นเอง แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลยนั่นเอง ทีนี้ก็เป็นอย่างสุดท้ายเลยนั่นก็คือตัวของ noise texture นั่นเอง noise texture ตรงนี้นะครับก็พิมพ์ไปได้เลยตัว N เฉยๆเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆพิมพ์แล้วอาจจะยังไม่เจอก็อาจจะต้องพิมพ์แบบเต็มๆไปเลยก็คือ NOISE noise แบบนี้เนาะแล้วก็กดไปได้เลย ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราเพิ่มมาแล้วนะครับ เราก็ทำอย่างที่ เราน่าจะเห็นตอนที่ผมแบบเอาแสดงให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปแล้วก็คือมันจะมีการเชื่อมต่อของ FAC หรือว่า FAC ตรงนี้นะครับ ให้มันเชื่อมติดกันแบบนี้ โอเค ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า ท้องฟ้าตอนนี้เนี่ยมันจะดูมัวมากๆเลยเหมือนกับว่าเราแบบโดนอะไรไม่รู้มาป้ายที่ตาแล้วก็คือเหมือนแบบมีครีมสีขาวๆนี่แหละหรือเป็นแบบพวกโฟมนี่แหละเหมือนตอนเราอาบน้ำนั่นแหละมาปิดตาไว้เนาะทีนี้เนี่ยวิธีแก้นะครับก็คือ เราจะเปลี่ยนสเกลตรงนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น 500 เลย แล้วทีนี้นะครับเราจะเห็นว่า ความละเอียดอะไรต่างๆเนาะมันก็จะมีมากขึ้นเหมือนกับว่าเป็นจุดเล็กๆหลายร้อยหลายพันอันนะครับมันติดอยู่ตรงหน้าจอเราเนาะทีนี้เนี่ยเราทำไงต่อเราก็จะเลื่อนลงมา ให้เราสำรวจนะครับถ้าตัวเลขสเกลนะครับมันเป็น 500 อย่างที่ผมบอกแล้วเนี่ยก็คือไม่มีอะไรต้องแก้ละตรงนี้เราปล่อยผ่านไปได้เลยตัวของ Noise Texture เนาะทีนี้นะครับสิ่งสุดท้ายที่เราจะมาแก้นั่นก็คือตัวของ Color Ramp นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นปลายทางของการทำดวงดาวในวันนี้ละก็ง่ายๆเลย เราจะเลื่อนสีดำตัวนี้นะครับไปทางขวามือให้ โอเคมันจะ กระตุกนิดนึงแต่ไม่เป็นไรโอเคทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะเริ่มมีจุดเล็กๆเพิ่มเข้ามาแล้วเนาะก็คือตรงเนี้ยมันจะเพิ่มเข้ามาแล้วแต่ผมจะให้ตัวสีขาวตัวนี้เนี่ยมันเลื่อนเข้ามาทาง ขวาซ้ายซ้ายมือเนาะแบบนี้เลยโอเคทีนี้เนี่ย เราทำไงต่อเราก็แค่ เลื่อนตัวนี้เข้ามาอีกให้สีดำนะครับชิดอีกนิดนึง แล้วก็ให้ตรงนี้นะครับมันใกล้เข้ามาอีกนิดนึงเนาะแบบนี้ หรือถ้า เราอยากจะให้ตัวของดวงดาวนะครับมันมีความชัดเจนมากขึ้นเนาะเราก็เลื่อนสีดำออกมานิดนึง แบบนี้ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนสีขาวนะครับให้มัน ใกล้ตัวสีดำอีกนิดนึง โอเคเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วหลักๆก็คือการทำให้ตัวสีดำนะครับมันไปทางขวามือนั่นเองเนาะ ไปให้ชิดๆเลยก็คือใกล้ตัวสีขาวแบบนี้แล้วสีขาวตัวนี้นะครับเลื่อนออกมาทางซ้ายมืออีกนิดนึงนั่นเอง โอเคอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ย เราก็จะได้วิธีการทำดวงดาวแบบง่ายๆละบนท้องฟ้าเนาะก็คือเอาไปประดับหรือว่าทำเป็นซีนอะไรต่างๆใน Blender แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปต่อยอดกันเลยนั่นเองจริงๆแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายๆเบสิกเลยก็คือยังไม่มีเรื่องของการเอา mapping อะไรมาใส่เนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมอยากจะปูพื้นฐานทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถเข้าใจได้ง่ายที่สุดนั่นเองเนาะก่อนที่จะไปต่อยอดเป็นเวอร์ชันที่ยากกว่าเดิมนั่นเองสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ